คันนี้ครับคือ Mitsubishi Triton ตอนเดียวครับราคา 546,000 บาท เอาไปใช้ในรูปแบบบรรทุกรถประเภทนี้นะครับใช้ในรูปแบบกิจการทางพาณิชย์คอกชุดนี้นะครับติดตั้งเป็นคอกสแตนเลส201นะครับความสูงจากตัวกระบะนะครับพอดีกับตัวหลังคานะ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องมาแชร์ Channel อีกเช่นเคยครับผมนนท์มาแชร์ผมจะพามาชมรถ1คันครับที่เราติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งจากโชว์รูมให้รถคันนี้เนี่ยรูปแบบรถใช้ในเชิงพาณิชย์ละ1 2เลยรถคันนี้สามารถใช้ในรูปแบบเป็นกิจการส่วนตัวได้ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้ารูปแบบที่เป็นพนักงานบริษัทต้องการซื้อรถคันนี้เนี่ยออกไปวิ่งเสริมรายได้พิเศษในช่วงยุคเศรษฐกิจปัจจุบันนี้ผมก็เลยนำมาเสนอแล้วกันว่ารถประเภทนี้เนี่ยมันสามารถติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งแล้วก็แจ้งจดขนส่งรับได้และไม่ผิดกฎหมายคันนี้ครับคือ Mitsubishi Triton ตอนเดียวครับราคาอยู่ที่ 546,000 บาท คันที่มาบอกคันนี้คือตอนเดียวนะส่วน Triton Cab นะครับที่เป็นเครื่องยนต์เดียวกันกันชนสีดำแบบนี้มาจากโรงงานผมเคยรีวิวในรุ่น Triton ตอนเดียวขับเคลื่อน4ล้อ 4x4 ไปแล้วไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะครับสิ่งที่แตกต่างตรงที่ว่าคันนี้มันเป็นขับเคลื่อน2ล้อขับเคลื่อน2ล้อเนี่ย save งบในการใช้งานค่อนข้างเยอะด้านหน้าเป็นสี matte นะครับสีดำด้านแบบนี้นะพร้อมโลโก้มิตซูบิชิโครเมียมแบบนี้ติดตั้งจากโชว์รูมเหมือนเดิมไม่มีไฟตัดหมอกนะครับสามารถติดตั้งเพิ่มได้เป็นไฟเลี้ยวนะชุดนี้นะครับส่วนล้อเนี่ยเดิมจากโรงงานมันเป็นล้อกระทะขอบ16นิ้วสามารถเปลี่ยนนะครับให้เป็น18นิ้วหรือต้องการจัดทรงหล่อๆนะครับมาคุยกันรายละเอียดเพิ่มเติมได้หลักๆเดิมๆจากโรงงานประมาณนี้คันนี้นะครับต้องการเอาไปใช้ในรูปแบบบรรทุกแล้วก็ใช้งานในรูปแบบทุกหนักจริงๆลูกค้าก็เลยใช้ยางในรูปแบบเดิมแล้วกันแก้มยางสูงๆใช้งานได้สะดวกสบายมากขึ้นส่วนด้านข้างนะครับคันนี้ติดฟิล์มไปแล้วขนาด60รอบคันนะอันนี้เราก็แถมให้เป็นแคมเปญพิเศษกันสาดข้างเบ้ามือจับนะครับอันนี้ยังไม่ได้ติดตั้งแต่มีแถมให้ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับรถประเภทนี้นะครับใช้ในรูปแบบกิจการทางพาณิชย์อันนี้เป็นตัวอย่างนะติดคอกนะครับผมจะยกตัวอย่างคอกชุดนี้มาให้ดูคอกชุดนี้นะครับติดตั้งเป็นคอกสแตนเลส201นะครับมันก็จะมีหลายเกรดส่วนใหญ่เขาจะใช้ในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปแต่บรรทุกของนะครับแบบเนี้ยเพียงพอนะครับความสูงจากตัวกระบะนะครับพอดีกับตัวหลังคานะคือ50เซนนะครับเป็น standard ไม่ได้ผิดกฎหมายแจ้งจดลงเล่มได้ใครนะครับที่ต้องการบรรทุกสูงกว่านี้นะก็มีไซส์ขนาดให้เลือกนะครับราคาก็จะแตกต่างกันออกไปอย่างคันนี้เราแถมให้ส่วนใครที่มาจากคลิปนี้นะครับก็มาคุยเรื่องโปรโมชั่นกันแล้วกันอันนี้สูง50ใครที่อยากได้สูงกว่านี้คือ80เซนก็มาคุยกันเรามีรูปตัวอย่างให้ดูแล้วกันคร่าวๆนะครับว่าความสูงนี่อยู่ประมาณไหนสามารถติดตั้งได้ทั้งตัวไททันแคปเตี้ยไททันยกสูงนะครับทั้งตัวแคปยกสูงแคปเตี้ย ตอนเดียว 4 wheel ตอนเดียว 2 wheel drive แบบคันนี้นะครับ ติดตั้งในทุกรุ่นที่เป็นกระบะนะครับ ส่วน 4 ประตูก็ต้องมาดูว่าราคาอาจจะติดตั้งได้ แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยบรรทุกกันอยู่แล้ว ส่วนใหญ่ที่จะต้องใช้คือ Triton Cab Triton ตอนเดียว ที่ต้องใช้งานในรูปแบบบรรทุกทั้งพาณิชย์และบุคคล ด้านท้ายนะครับ ตอนนี้สิ่งที่มีมาให้คือตัวสติกเกอร์ Anniversary นะครับ 60 ปี ครบรอบ Mitsubishi Motors ในประเทศไทย ซึ่งโลโก้นี้นะครับจะติดตั้งให้กับรถทุกคันที่ออกรถในปีนี้นะ ลืมพูดอีกจุดหนึ่งที่ผมลืมบอกไปคือตัวล้อ ล้อหลังเนี่ยบางคนเนี่ยต้องการบรรทุกเยอะกว่านี้ ต้องการเสริมแหนบบรรทุกหาเงินได้เยอะขึ้น สามารถเสริมแหนบได้ เราติดตั้งให้ได้นะครับ แต่ราคาก็อาจจะต้องมาคุยกัน อาจมาคุยรายละเอียดกันนะครับ ในกรณีที่เป็น detail เล็กๆ น้อยๆ ประมาณนี้นะ คลิปนี้ไม่ยาวนะครับ ประมาณ 10 นาทีคร่าวๆเดี๋ยวมาบอกโปรโมชั่นแล้วก็เราจัดแคมเปญพิเศษให้สำหรับลูกค้าที่มองหารถที่จะไปวิ่งงานในรูปแบบพาณิชย์หรือบุคคลทั่วไป พาไปดูภายในแล้วกัน ภายในเนี่ยมีอุปกรณ์ตกแต่งอะไรบ้าง ออปชันเนี่ยมันมีเยอะหรือเปล่า ขับรถส่งของเองเนี่ยออปชันในรถมันมีเพียงพอกับการใช้งานในรูปแบบชีวิตประจำวัน และหากินหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ มาต่อที่ภายในนะครับ มีอุปกรณ์เดิมจากโรงงานเนี่ยมาให้คือวิทยุแน่นอนมีอยู่แล้วนะครับ สามารถฟังเพลงได้ สามารถเสียบ USB ที่เชื่อมต่อ iPod iPad iPhone ได้ สะดวกสบายในการใช้งานในรูปแบบใช้ทั่วไปนะครับ ใครที่อยากเปลี่ยนหน้าจอนะครับ ให้เต็มเบ้าและเป็นทัชสกรีนก็สามารถติดตั้งได้ ปลั๊กมันมีรองรับอยู่แล้ว มีที่จุดบุหรี่มาให้ด้วยนะ เบาะนะครับ เบาะตัวนี้เนี่ยเป็นเบาะหนัง PVC นะครับที่ให้การใช้งานในรูปแบบบรรทุก แล้วก็ใช้งานในรูปแบบที่ใช้งานหลายๆ คนเนี่ยการดูแลรักษามันก็จะง่ายนะครับ เป็นเบาะหนังมาให้จากโรงงาน กระจกไฟฟ้านะครับทั้ง 2 บานนะ ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับแอร์เป็น manual สามารถปรับแรงลมได้ สามารถปรับในรูปแบบที่เป็นอุณหภูมิความเย็นได้แบบ manual นะครับ control ที่พวงมาลัยไม่มีนะ สามารถเปลี่ยนพวงมาลัยนะครับให้เป็นตัว Mitsubishi Triton ที่เป็นสีก้านเหมือนตัวท็อปได้เช่นเดียวกัน ออปชั่นภายในนะครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ลังเลอยู่เฮ้ยออปชั่นรถมันเพียงพอการใช้งานหรือเปล่า ก็ดูคลิปนี้เป็นหลักได้นะครับสำหรับใครที่อยากรู้โปรโมชั่น เดี๋ยวผมจะมาสรุปหน้ารถกัน ว่ารถยนต์คันนี้นะครับมันสามารถติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรได้บ้าง รุ่นไหนที่สามารถจัดติดคอกแบบนี้ได้บ้างนะครับ เดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกันครับ เดี๋ยวมาสรุปท้ายคลิปกันครับว่าคลิปนี้ผมมาบอกอะไร ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่ารถยนต์รุ่นนี้นะครับคือ Mitsubishi Triton ตอนเดียวขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคาอยู่ที่ 546,000 และใครที่อยากเอาไปบรรทุกนะครับ สามารถจัดโปรโมชั่นได้ทั้งในรุ่นตอนเดียวแบบนี้ และในรุ่นไททันแคปเตี้ยที่ผมจะ insert ภาพขึ้นมาให้ดูแบบนี้นะครับ สามารถติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งได้ทั้งตัวคอกสแตนเลสแบบนี้ หรือใครที่อยากได้แบบเฮ้ย ต้องการใช้ตู้ทึบอ่ะอยากได้แบบตู้เย็นอ่ะเราสามารถอัพอุปกรณ์ผ่อนในงวดรถได้เช่นเดียวกันนะครับโปรโมชั่นนะครับที่เราจะจัดมาให้นะตอนนี้ฟรีดาวน์นะครับบอกเลยว่าฟรีดาวน์ดาวน์เริ่มต้นนะครับได้ 0% แล้วแต่เครดิตของลูกค้าแต่ละท่านไปคันนี้ผมจัดมาให้ 5% ไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะครับออกรถได้เลยพร้อมกับคอกแบบนี้พร้อมใช้งานได้เลยเราแจ้งจดลงเล่มให้จัดโปรโมชั่นได้ทั้งในรุ่น Tritonตอนเดียว แล้วก็ไททันแคปเตี้ยนะครับสามารถติดตั้งได้ทั้งคู่นะครับหรือใครที่อยากได้ในรูปแบบที่เป็นตู้ทึบตู้ทึบก็มีทั้งตู้ที่มันไม่ใช่มีความเย็นหรือเป็นตู้เย็นเราก็มี support ให้สำหรับลูกค้าแต่ละท่านไปคันนี้ก็นำมาเป็นตัวอย่างในรูปแบบคอกส่วนอยากได้ตู้ทึบเดี๋ยวผม insert ขึ้นมาให้ดูแบบนี้นะปิ้งแบบนี้นะครับก็จะมีให้ดูหลายแบบนะครับทั้งในรุ่น Tritonตอนเดียว ทั้งในรุ่น cab นะครับก็ใครอยากได้ก็ inbox เข้ามาสอบถามได้สำหรับลูกค้านะครับผมจะแบ่งกลุ่มออกมา2กลุ่มกลุ่มแรกพนักงานที่มีสลิปเงินเดือนเงินเดือนผ่านบัญชีนะครับอันเนี้ยดาวเริ่มต้นได้ผมจัดโปรโหดๆให้ใครที่อยากได้แบบไหนมาคุยกัน ผ่อนหลักพันบาทนะใครที่อยากเอาไปวิ่งงานเฮ้ยรายได้เสริมมาคุยกันสำหรับลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าล่ะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมีรายได้ที่อาจจะไม่มั่นคงมีเอกสารอะไรมาคุยกันนะครับดาวเริ่มต้นได้ 10% คนเดียวไม่ค้ำสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีพ่อค้าแม่ค้านะมาเลยครับ 5% คนเดียวไม่ค้ำผมจัดได้นะครับสำหรับลูกค้าที่ เป็นกลุ่มอาชีพอิสระไม่ได้อยู่ในทั้งพ่อค้าแม่ค้าเป็นพนักงานบริษัทที่ไม่มีสลิปเงินเดือนเป็นพนักงานบริษัทที่ไม่ได้มีรายได้ประจำมาคุยกันครับสำหรับใครที่อยู่กลุ่มประเภทไหนมาคุยกันผมมีรายละเอียดให้ชัดเจนผมรับปรึกษาเคสฟรีทุกเคสนะครับวันนี้ก็พามาชมโปรโมชั่นนะครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยช่วงนี้จะไม่ได้อัพคลิปบ่อยๆนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 นะครับก็มีผลกระทบค่อนข้างรุนแรงนะตอนนี้ไม่ได้ไปส่งรถที่ต่างจังหวัดเลยเนื่องจากมาตรการของรัฐบาลเนี่ยเข้ามากักเกณฑ์เราค่อนข้างเยอะนะครับเราก็โอเคทำตามกฎระเบียบที่เขากำหนดไว้เพื่อส่วนรวมและส่วนของลูกค้าด้วยนะครับใครที่สนใจนะโทรหาผมได้นะครับ 0916966556 ผมรีวิวเองผมขายเองด้วยและก็จะพามาชมแบบนี้เรื่อยๆบ่อยๆทุกช่องทางนะครับสามารถติดต่อได้ตามนี้นะครับใครที่อยากรู้โปรโมชั่นแบบละเอียดละเอียดมาคุยกันคลิปนี้ประมาณนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ